ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ประชาชนต้องดูแลสุขภาพและหาวิธีป้องกันทุกวิถีทาง กลับมีผู้ประกอบการบางรายที่ฉวยโอกาสหลอกขายผลิตภัณฑ์ปลอม หรือโฆษณาอวดอ้างว่าผลิตภัณฑ์สามารถกำจัดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ ตามที่มีการแชร์ในโลกออนไลน์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น สเปรย์ฟ้าทลายโจร สเปรย์สารสกัดลำไยที่โฆษณาว่าช่วยต้านหรือกำจัดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือดักจับเชื้อไวรัสก่อนลงปอดได้นั้น อย.ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงขณะนี้ยังไม่เคยอนุมัติสเปรย์ฉีดพ่นช่องปากที่แสดงสรรพคุณในการต้านหรือป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า แม้แต่รายการเดียว จึงขอเตือนผู้บริโภคอย่าหลงเชื่อและอย่าแชร์ข้อมูลต่อโดยเด็ดขาด ทั้งนี้เพื่อลดความเสี่ยงการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ขอให้ประชาชนรับวัคซีนให้ครบโดส ตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด และรักษามาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ อย่างเคร่งครัด สำหรับการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า อื่นๆ เช่น สเปรย์และเจลแอลกอฮอล์ขอให้สังเกตเลขที่จดแจ้ง และนำเลขนี้ไปตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ อย.ส่วนชุดตรวจ เอ ที เค สามารถตรวจสอบรายชื่อที่ได้รับอนุญาตได้ทางเว็บไซต์ อย.หากผู้บริโภคพบเห็นผลิตภัณฑ์สุขภาพปลอม หรือไม่ได้มาตรฐาน ร้องเรียนได้ที่สายด่วน อย. หนึ่งห้าห้าหก และสามารถติดตามข่าวสารใหม่ๆเกี่ยวกับสุขภาพได้ในทุกช่องทางของ อย.